เพื่อแย่งชิงยาวิญญาณจินฉานในมือคุณ กลุ่มชาวต่างชาติ นักฆ่ากลับขู่ด้วยการวางระเบิดเครื่องบิน แต่พวกเขาไม่รู้ว่า ในฐานะหนึ่งในเจ็ดยอดฝีมือหยวนหญิงอย่างคุณ ไม่ได้สนใจเลยสักนิด เมื่อกี้ คุณกำลังใช้คาถาค้นวิญญาณในช่องทางเครื่องบิน เห็นเขาตายไป ร่างนักสู้สั่นสถาน พลังวิญญาณสีเขียวอ่อนไหลเข้าไปในร่างเขา ภาพฉากต่อฉากปรากฏในใจคุณทันที ทันใดนั้นในห้องโดยสารมีเสียงปืนสองนัด กระสุนสีแดงเพลิงสองนัดพุ่งมาที่หัวคุณด้วยความเร็วสูง แต่คุณยกมือขวาขึ้น เอียงศีรษะ หลบการโจมตีได้อย่างง่ายดาย นักฆ่าสองคนที่ถือปืนตะลึงอ้าปากค้าง คุณไม่หยุดคาถาค้นวิญญาณ เหลือบมอง แล้วพูดว่า พวกแกคิดว่าตัวเองแกล้งหลับได้เนียนมากเหรอ ตั้งแต่ที่สนามบินฉันรู้แล้วว่าแกตามฉันมา นักฆ่าระดับ S2 คนหลีกทาง ชายในชุดสูทลุกจากที่นั่ง คือคนตาสีฟ้าที่แย่งจินฉานกับคุณในงานประมูล ชาวต่างชาติคนนั้น เขาพูดกับคุณอย่างดุร้ายว่าส่งจินฉานมา ไม่งั้นแกจะไม่ได้ลงจากเครื่องบินนี้ทั้งเป็น ฉันวางระเบิดไว้ในเครื่องบินนี้ แค่กดปุ่มนี้ก็ระเบิด พลังมากพอจะระเบิดยอดฝีมือให้แหลกเป็นเสี่ยง คุณฟังแล้วงงเต็มหัว แล้วแกจะรอดได้ยังไง โง่จริงชาวต่างตาตาสีฟ้ายิ้มแปลกๆ เรื่องนั้นแกไม่ต้องห่วง ฉันไม่ตายแน่ คุณพูดอย่างผ่อนคลาย โม้เหรอฉันไม่เชื่อ ฮือชาวตะวันออกโง่โง่แกเข้าใจอะไร เทคโนโลยีของโลกมืดเราทำได้นานแล้ว อัปโหลดจิตสำนึกสมองขึ้นคลาวด์ หลังร่างกายตาย องค์กรจะโคลนร่างใหม่ให้เรา เทคโนโลยีแบบนี้ ชาวตะวันออกอย่างแกจินตนาการไม่ถึง คุณได้ยินแล้วตกใจจริงๆ เทคโนโลยีตะวันตกก้าวหน้าขนาดนี้แล้วเหรอ สร้างร่างแยกได้แล้ว เทียบกับขั้นหยวนหญิง ของนักฝึกตนอย่างคุณได้เลย คุณโยนเป้ไปให้อย่างไม่ใส่ใจ โอเคเอาไปสองบอดี้การ์ดระดับ S รับไปทันที ชาวต่างตาต้าสีฟ้ามองเป้ไม่วางตา ฮ่าฮ่ายาอายุวัฒนะ และหนอนไหมทองในมือแล้ว ทันใดนั้นพลังชี่แท้พุ่งขึ้น แกรก เหมือนเครื่องตัดฉีกข้อมือเขาขาด ชาวต่างตาต้าสีฟ้าร้องโหยหวน พอบอดี้การ์ดสองคนรู้ตัว คุณคว้ามือขวา รีโมทระเบิด ตกอยู่ในมือคุณอย่างง่ายดาย ชาวต่างตาคลานคุกเข่าบนพื้น เจ็บจนหน้าบิดเบี้ยว คุณได้จากความทรงจำวิญญาณของนักสู้หลิงหนาน สิ่งที่ต้องการแล้ว เลยถอนคาถา มองเขาด้วยสายตาเย็นชา ดูเหมือนเทคโนโลยีตะวันตกของแกก็ไม่ก้าวหน้ามาก ไม่ได้คำนวณสถานการณ์นี้ไว้เหรอ ชาวต่างตาโกรธตะโกนส่งจินฉานกลับไป เดิน บอดี้การ์ดสองคนหันวิ่งไปประตูฉุกเฉิน ต่อยเต็มแรงจนประตูแตก แล้วกระโดดลงไป พวกเขามีร่มชูชีพ ไม่ต้องกลัวตาย หลังจากนั้นชาวต่างตาหัวเราะดัง สุดท้ายแกก็ช้าสเต็ปหนึ่ง จินฉานต้องเป็นของไททันมืดเราเท่านั้น คุณหัวเราะเย็นจริงเหรอ พูดจบ คุณเดินไปที่ประตูฉุกเฉินที่ลมพัดแรง ก้าวลงไปในอากาศ10 กว่าวินาทีต่อมา ร่างหนึ่งกลับมาจากลมและเมฆขาว มือยังถือเป้ใส่จินฉาน เห็นสถานการณ์นี้ ชาวต่างตาคางแทบร่วงถึงพื้น เป็นไปไม่ได้ คุณก้าวเข้าห้องโดยสาร พูดช้าๆแกมาจากไททันมืด ถูกต้องแกคงเคยได้ยินชื่อเสียงองค์กรเรา ถ้าวันนี้แกเอาไปจินฉาน วันหน้าจะถูกองค์กรเรา ตามล่าอย่างไม่จบสิ้น ครึ่งชีวิตหลังของแกจะไม่มีวันสงบ คุณพูดหน้าเรียบ ฉันไม่เคยได้ยินองค์กรแก ชาวต่างตางงไปชั่วขณะแล้วส่ายหัวแรงเป็นไปไม่ได้องค์กรเราเป็น1 ใน 3อันดับฆาตกรโลกมืดด้วยฝีมือแกไม่มีทางไม่เคยได้ยินคุณพูดเรียบๆรอแกโคลนร่างใหม่อย่าลืมบอกหัวหน้าแกให้เขาไม่มาหาเรื่องฉันจะดีกว่าไม่งั้นฉันโมโหขึ้นมาจะไปทุบเซิร์ฟเวอร์หลักของแกให้พังให้พวกแกตายสนิททุกคนได้ยินชัดไหมชาวต่างตาจะพูดอะไรต่อคุณชกไปหนึ่งหมัดปังเลือดกระเซ็นเต็มพื้นทำเสร็จเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาคุณกลับไปนั่งแกล้งหลับต่อเครื่องบินลงจอดคนของสำนักมาถึงและปิดข่าวทักทายเจิ้งเหวินหลงหลุดพ้นจากเรื่องนี้ได้อย่างราบรื่นพร้อมกันนั้นที่รังขององค์กรฆาตกรต่างชาติชาวต่างตาลุกจากห้องแช่เย็นที่เต็มไปด้วยของเหลวลึกลับสายตาเขามีความสับสนหญิงผมทองใส่แว่นเดินมาถามเฮนริกเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่เอาไปจินฉานกลับมาไอ้นักฝึกตนจีนสาบแช่งชาวต่างตาชกกำแพงห้องเขาพูดต่อด้วยหน้าบิดเบี้ยวรอไปไม่ว่าแกเป็นใครถ้าทำให้ไททันมืดโกรธรอการตามล่าอย่างไม่มีวันจบอีกด้านคุณกลับไปวิลล่าสวนกุหลาบเข้าครัวคนเดียวย้ายตู้เย็นเปิดประตูลับหลังกระเบื้องทางลับมืดสนิทปรากฏต่อหน้าทางลับนี้คุณขุดเองแม้แต่เจียงถังและสวีสู้หยานยังไม่รู้ตามทางลับคุณลงไปที่ห้องใต้ดิน10 เมตรหยิบจินฉานจากเปวางคู่กับน้ำนมแห่งดินแดนหงและหนังงูยางนานต่อมาห้องใต้ดินมีเสียงถอนหายใจของคุณ ไม่มีสมบัติเก็บของสุดท้ายก็ไม่สะดวกจริงๆพวกที่ซุ่มโจมตีฉันรอฉันกลับไปเขตเสี่ยวนานเทียนต้องไปช่วยพวกแกออกมากลั่นวิญญาณพวกแกให้พวกแกไม่มีวันเกิดใหม่ความมืดมีดวงตาคู่หนึ่งส่องแสงโกรธทุกครั้งที่นึกถึงของสะสมในโลกฝึกตนที่สูญหายเพราะการซุ่มโจมตีของนักฝึกชุดดำในกระแสอวกาศคุณเจ็บใจสุดขีดรวมถึงไททันมืดและตระกูลไปหลิงหนานพวกแกอย่าให้ฉันเจอดีกว่าไม่งั้นฉันจะกำจัดพวกแกให้สิ้นถูกต้องคนที่ซุ่มฆ่าคุณบนเครื่องบินสองกลุ่มหนึ่งคือองค์กรฆาตกรตะวันตกไททันมืดอีกกลุ่มคือตระกูลไปหลิงหนานที่เจอกันที่งานประมูลเขาเป่าผิงตามหลักคุณถ้าไม่รุกรานฉันฉันไม่รุกรานถ้ารุกรานฉันฉันกำจัดให้สิ้นตระกูลคุณน่าจะไปกำจัดตระกูลไปทันทีแต่คุณขี้เกียจเกินไม่อยากนั่งเครื่องไปหลิงหนานอีกเลยรอโอกาสหน้ายังไงตระกูลไปใหญ่ขนาดนั้นหนีพระหนีวัดไม่ได้ออกมาจากห้องใต้ดินคุณปิดประตูลับใช้ตู้เย็นบังไว้แล้วหยิบโทรศัพท์โทรหาเหวินเยเว่เท่าเหวินช่วยฉันหน่อยจัดหาหยกชั้นยอดมาโทรไปครั้งเดียวเหวินเยเว่เริ่มยุ่งทันทีไม่กล้าชักช้าต่อมาคุณเดินวนในลานตัดสินใจปลูกผักชิงซวงในลานบ้านแต่ผักชิงซวงเป็นสมุนไพรวิญญาณการปลูกสมุนไพรวิญญาณต้องใช้ดินแดนวิญญาณคุณไม่มีที่ไปหาดินแดนวิญญาณเลยต้องปรับปรุงที่ดินที่มีโชคดีที่ใต้วิลล่าสวนกุหลาบมีเส้นพลังวิญญาณแม้จะแห้งขอดไปแล้วแต่ปลูกไปไม่กี่ปีปัญหาของลินชูยังไม่ใหญ่โตนักแต่ไม่รู้ว่าการปลูกต้องใช้ปุ๋ยวิญญาณบนโลกแน่นอนว่าไม่มีปุ๋ยวิญญาณเลยต้องใช้หยกแทนคุณถอนหายใจ เออ โตช้าก็ช้าไปเถอะ ดีกว่าไม่มี เดินวนรอบหนึ่ง คุณมาที่ห้องรักษาความปลอดภัยหน้าลาน แต่พบว่าเจ้าโบลั่วไม่อยู่ บนโต๊ะมีจดหมาย เปิดดู เป็นจดหมายลาจากเจ้าโบลั่วพี่ใหญ่ผมไปแล้ว อย่าคิดถึงผม ฉันอยากจะก้าวข้ามเป็นอาจารย์ให้เร็วขึ้น เลยจะไปตะลุยข้างนอก ท้าทายยุทธจักรต่างๆ เฮ้เฮ้คุณบอกว่าการท้าทายผู้แข็งแกร่ง ดีกว่าปิดด่านฝึกฝน ขอให้ผมโชคดี คุณอ่านจดหมายจบ มุมปากเผยรอยยิ้ม หมอนี่ตอนนี้ คล้ายตอนคุณเพิ่งเข้าเขตเสี่ยวนานเทียน บ้าฝึกเต็มตัว ทุกวันนอกจากกินดื่มถ่ายก็ฝึก เพราะคนที่เพิ่งเริ่มฝึก พลังจะพุ่งเร็ว ทุกช่วงจะมีการพัฒนาชัดเจน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าช่วงขยายตัวของมือใหม่ นักฝึกส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ รอฝึกหนัก2-3 ปี พลังไม่ขยับเลย เจ้าโบลั่วคงไม่คลั่งขนาดนี้ค่ำนั้นสวีสู้หยานและเจียงถังกลับบ้าน เห็นคุณกลับจากหลิงหนานพวกเขาดีใจมาก โดยเฉพาะเจียงถังขอของขวัญไม่หยุด แต่คุณไม่ได้ซื้อของขวัญ เพิ่งนำเชื้อเห็ดท้องถิ่นจากบ้านของลั่วลั่วมาค่ำนั้นคุณลงครัวเอง ตุนซุปไก่เห็ดสดหนึ่งหม้อ อร่อยจนสองสาวแทบกลืนลิ้น ชมฝีมือคุณไม่หยุด ดื่มซุปหม้อใหญ่จนเกลี้ยง สองสาว ท้องป่องเหมือนตั้งครรภ์6 เดือนกลับไปนอน คุณมาที่ลานวิลล่า เจ้าโบลั่วกำลังนั่งสมาธิข้างบ่อน้ำค่ำมืดท้องเริ่มร้องโครกคราก คุณลืมตาลูบท้อง ถอนหายใจเบาดื่มแค่ซุปไม่ไหวจริงๆ เพื่อรักษากำลัง คุณตัดสินใจออกไปกินมื้อดึก ร้านปิ้งย่างหลี่เมี่ยช่วงนี้ซบเซา ร้านเงียบเหงา คุณชอบความเงียบสั่งของมาเต็มไปหมด กินมื้อดึกเสร็จก็ตี 2กว่า คุณตบพุงกลับบ้าน เพิ่งเข้าประตูวิลล่า รู้สึกถึงลมหายใจแปลกหน้าสองสาย และได้ยินเสียงเห่าคลั่งของเฮยหลง คุณขมวดคิ้วทำไมมีหนูมาอีกแล้ว เฮยหลงหลุดเชือกตั้งแต่เมื่อไหร่ กำลังเห่าคลั่งใส่แขกไม่ได้รับเชิญสองคน เดินเข้าลานหน้า สิ่งแรกที่เห็นคือ นักฆ่าสวมหน้ากากสัตว์ประหลาด น่าเกลียดเฮยหลง กลางดึกแกเห่าอะไร เจียงทังขยี้ตาง่วง ออกมาจากระเบียง เพิ่งผลักประตูระเบียง ยังไม่ทันเห็นสถานการณ์ในลาน คุณดีดนิ้วใส่เจียงถัง พลังชี่แท้ทำให้เขาสลบ สวีสู้หยานก็เช่นกัน สองสาวล้มลงบนระเบียง น่าสนใจหน่อย นักฆ่าหน้ากากเห็นคุณทำให้คนสลบจากระยะไกล ถามด้วยความสนใจใครกัน คุณกลั้นความอยากกรอกตา พูดกับเขาว่านี่เป็นคำถามที่แกควรถามเหรอ นี่บ้านฉันโวย นักฆ่าหน้ากากเงียบ สายตามีแววสนุก ใต้เทเขามีแอ่งเลือด แหล่งของแอ่งเลือดนี้ มีเสียงอ่อนแรงและเจ็บปวดดังมาช่วยฉัน เป็นจู้ลี่ตาของบ้านเลขที่ 1402 หญิงลูกครึ่งผมทองผิวขาวซีดแขนท้องและขามีบาดแผลลึก บนตัวมีรอยเลือด เห็นชัดว่าเธอถูกตามฆ่า แล้วหนีมาบ้านคุณ คุณรู้สึกหงุดหงิด แต่ที่น่าหงุดหงิดกว่า คือคำเรียกของคุณจากจูลี่ตา ที่รักช่วยฉัน คำนี้จุดความสนใจของนักฆ่าหน้ากาก เขาหรี่ตามอง จ้องคุณจากบนลงล่าง คุณถอนหายใจ พูดอย่างจนปัญญาฉันบอกว่าเธอพูดมั่วแกเชื่อไหม นักฆ่าหน้ากากยิ้มฉันเชื่อ แต่แกเห็นฉันปล่อยแกให้รอดไม่ได้ นี่คือหลักการของนักฆ่าเรา พูดจบนักฆ่าหน้ากากเคลื่อนไหววูบ แสงมีดสว่างวาบพุ่งมาที่คอคุณ แต่เสี้ยววินาทีต่อมาคุณหายไปจากที่เดิม ทำให้เขาพุ่งว่าง นักฆ่าหน้ากากถือมีดสั้น ตกใจมาก ไม่ไกล คุณลูบหัวเฮยหลงดีดสมองมัน ฉันอนุญาตให้แกพาเธอไป เรื่องคืนนี้ ฉันจะถือว่าไม่เห็นอะไร ไม่งั้นฉันจะปล่อยหมาให้กัดแก ได้ยินจูลี่ตาโกรธจนแทบสลบ แต่ตัวนักฆ่าหน้ากาก ไม่คิดจะปล่อยคุณง่ายๆ ไอ้หนุ่มฝีมือดี ฉันยิ่งอยากรู้ตัวตนแกมากขึ้น แกเป็นใครกันแน่ คุณขี้เกียจตอบ ตบหัวเฮยหลงหนึ่งที เฮยหลงพุ่งใส่นักฆ่าหน้ากากเหมือนลูกธนู เร็วราวสายฟ้าสีดำ อะไรกันนักฆ่าหน้ากาก ไม่คิดว่าหมาจะวิ่งเร็วขนาดนี้ ตกใจจนเสียสติ ฟันมีดมั่วไปหน้า ทันใดนั้น แกรก เฮยหลงอ้าปากกัดขาเล็กซ้ายเขา สุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดตัวนี้ ถูกคุณเลี้ยงด้วยยาเม็ดเลือด3 เดือนกว่า ถูกเลี้ยงด้วยลูกเลือดมานานกว่า3 เดือน ตามระบบแบ่งของโลกมืด เทียบเท่าระดับ ส่วนนักฆ่าหน้ากากแค่ระดับ B ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฮยหลง แค่กัดเดียว กระดูกขานักฆ่าหน้ากากแตกเป็นเสียง ไม่ทันร้องโหยหวน เฮยหลงกัดคอเขาอีกครั้ง หน้ากากกลิ้งไปไกล เขากุมคอล้มลงพื้น ค่อยๆสิ้นลม จูลี่ตาไม่เชื่อสายตาตัวเอง นักฆ่าลับถูกหมากัดตาย เขากำลังฝันอยู่หรือ หลังฆ่านักฆ่า สายตาเข้มของเฮยหลงหันมาที่จูลี่ตา จูลี่ตาตกใจจนตาเบิกกว้าง ขาสวยสองข้างเตะไปมาบนหญ้า เขารู้ว่าแค่คุณหยุดเฮยหลงได้ เลยส่งสายตาขอความช่วยเหลือ หลังหยุดคุณพูดว่าพอแล้ว เฮยหลงหยุดเดินทันที คุณชี้ไปที่นักฆ่าที่ล้มอยู่ไม่ไกล แล้วชี้ไปที่ลานหลัง เฮยหลงเข้าใจทันที ลากศพนักฆ่าไปลานหลังเริ่มขุดหลุม งานนี้ชำนาญมาก ต่อมาคุณมองจูลี่ตาที่ล้มอยู่ พูดว่าวันนี้แกไม่เห็นอะไร จูลี่ตาพยักหน้าหงึกงึกถูกถูกถูกฉันไม่เห็นอะไรแล้วแกยังไม่ไปอีก รอฉันเลี้ยงมื้อดึกเหรอ จูลี่ตาสั่นขณะพยุงตัว แต่ล้มลงหลายครั้งฉันลุกไม่ไหว เห็นแบบนั้นคุณถอนหายใจ ทำไงได้ต้องอุ้มเขากลับวิลล่า 1402 คุณเดินเข้าห้องนั่งเล่น โยนเขาลงโซฟาแล้วจะไป แต่จูลี่ตารีบเรียก เฮ เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน แต่คุณไม่สนใจ เดินกลับบ้านตัวเอง จูลี่ตาต้องพยุงตัวไปครัว หยิบชุดปฐมพยาบาลพันแผล แต่เพราะเสียเลือดมาก เขาหมดสติไป ตื่นมาอีกที เป็นบ่ายวันถัดไป เขาพบตัวเองนอนบนเตียงในห้องนอน จูลี่ตาหน้าซีดกุมหัวพูด ฉันจำได้ว่าเมื่อคืนพันแผลในห้องนั่งเล่น แล้วสลบไป กลับมาห้องนอนได้ยังไง หลังกินอะไรนิดหน่อยฟื้นพลัง จูลี่ตารีบมาบ้านคุณ สวีสู้หยานและเจียงทั้งยังอยู่โรงเรียน คุณลาหยุดไม่ได้ไปสอน เพราะวันนี้จะจัดวางค่ายกลจู้หลิง ได้ยินกริ่ง คุณคิดว่าเป็นหยกที่เหวินเยเว่จัดหามา รีบลุกไปเปิดประตู แต่เจอจูลี่ตา เขายิ้มอ่อนๆ สวัสดี หน้าคุณดึงลงทันทีทำไมเป็นแก มาทำอะไร ฉันมาขอบคุณ เข้ามาได้ไหม คุณโบกมือไม่ต้องท่าจะขอบคุณจริง ต่อไปอย่ามากวนฉันก็พอ จูลี่ตางงสุดๆ นี่มันคนอะไร ตอนนั้นวนเยเว่มาถึงตามนัด เห็นหญิงลูกครึ่งผมทองป่วยๆยืนที่ประตู เขาสงสัยถามคุณเย่ คนนี้คือคุณตอบไปว่าเขาส่งอาหารนอกวนเยเว่รู้สึกเหลือเชื่อ วงการเดลิเวอรี่เดี๋ยวนี้แข่งกันหนักขนาดนี้เลยเหรอ ผู้หญิงสวยขนาดนี้ยังมาส่งอาหาร คุณไม่สนใจ จูลี่ตาถามว่าหยกเอามาไหม เอามาแล้ววนเยเว่สั่งลูกน้องเปิดกล่องที่มากับเขา กล่องใหญ่4ใบเต็มไปด้วยหยกชั้นยอด หยกล้านเทียนหยกเหอเทียนหยกตูซานและหยกเขียวจักรพรรดิแบบน้ำแข็ง ไม่เกินจริงเลย หยกนี้เอาไปขายข้างนอก อย่างน้อย200-300 ล้าน แต่สีหน้าคุณดูผิดหวัง มีแค่คุณภาพแบบนี้เหรอ เอาเถอะ ถึงเล็กแต่ก็เป็นเนื้อ หยิบโทรศัพท์ถาม เท่าไหร่โอนให้เลยเหวินเยเว่สายหน้ายิ้มคำพูดคุณเย่ที่ไหนกัน คุณคือผู้มีพระคุณใหญ่ของตระกูลเหวิน เงินเล็กน้อยนี้ไม่เป็นไร โอเค คุณไม่พูดพร่ำ แต่หยกในกล่องคุณภาพไม่ถึง จะตั้งค่ายกลจู้หลิงระดับต่ำสุดได้ไหม ยังเป็นคำถาม ขณะที่คุณกังวล จูลี่ตาข้างๆกระพริบตาสวย ถามว่า เย่ฟาน คุณต้องการหยกชั้นยอดเหรอ รอเดี๋ยว พูดจบจูลี่ตาหันวิ่งกลับบ้านเร็ว ไม่นาน เขาหยิบจี้มาส่งให้คุณ ดูอันนี้เป็นไง บนจี้ เป็นอัญมณีสีแดงเลือดใสแจ๋ว ขนาดเท่าไข่นกพิราบ ระยิบระยับใต้แสงบ่ายเหวินเยเว่ข้างๆมองปราดเดียว ร้องทันทีนี่หยกเลือดชั้นยอด คุณตาเป็นประกาย เพราะหยกเลือดนี้คุณภาพสูงมาก ถึงมาตรฐานหินวิญญาณชั้นต่ำของโลกฝึกตน เพราะหยกเลือดนี้คุณภาพสูงมาก ถึงมาตรฐานหินวิญญาณชั้นต่ำของโลกฝึกตน